สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกษมลวิเศษอนุพงศ์ค่ะ ในรายการ Hello Gift ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนี่เลยค่ะ เราอยู่ในบรรยากาศของความยิ่งใหญ่อลังการ กับงานครบรอบ สิบเจ็ด ปีของ Giffarine ค่ะ The Wonder of Happiness Giffarine สร้างความสุขชั่วนิรันดร์ค่ะ คุณผู้ชมคะ และวันนี้ค่ะเราจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ถึงหลายตัวด้วยกันเลย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าต้องยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์เรานี่สุดยอดจริงๆค่ะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นและน่าสนใจขนาดไหน ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากมีรูปร่างกระชับเพรียวสวยนะคะ ต้องที่บูธนี้เลยค่ะ Eatless ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Giffarine เช่นกัน แล้วก็เรียกได้ว่า โอ้โห คนคนที่มาที่บูธนี้นะคะ ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ในบูธนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อร่อยครับ อร่อยมาก ก็จะมีการออกกำลังกายไปยิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็จะมีโอกาสทานอาหารเสริมตลอดเวลาเหมือนกันเอ่อตัวนี้ก็คิดว่าช่วยควบคุมในการกินเพราะเป็นคนชอบกินอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คาดหวังว่าตัวนี้น่าจะมาช่วยเรียกว่าให้เรากินได้น้อยลง เด็ดมากครับ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ก็เลยแวะมาชิมรสชาติอร่อยมากค่ะกลิ่นพีชก็หอมๆนุ่มๆอะค่ะ ก็รสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็รับประทานง่ายค่ะสำหรับผู้หญิงที่อยากหุ่นสวยเราก็ดู firm นะคะ เยี่ยมจริง ๆ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราเจอนักชิมอีกแล้วค่ะ ตอนนี้จะกำลังจะชิมอีเลสค่ะ เป็นไงบ้างคะอ่ะชิมเลยชิมเลย
อร่อยดีค่ะ
เหมือนน้ำผลไม้อะไรบ้าง
ก็ลูกพีชอะนะคะ
อ่า
รสชาติพีช
หอมไหมคะ
หอมหวานค่ะ
ทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายค่ะ
ยิ่งตอนเย็นๆนี่ยิ่งอร่อยนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่าแล้ววันนี้ค่ะกับบูธนี้เป็นยังไงบ้างคะผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา
ก็รู้สึกว่าคุณหมอเข้าใจเข้าใจคนไทยอะค่ะว่าผู้หญิงต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เขาเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าตอบโจทย์ได้ทุกทุกเพศทุกวัยค่ะค่ะ
แล้ววันนี้จะซื้ออีเลสกลับบ้านไปทานกี่กล่องดีคะ
ค่ะวันนี้ว่าจะซื้อสักสักโปรหนึ่งอะค่ะ
สักโปรโมชั่นหนึ่งอ่าทางด้านทางด้านหน้านะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็มีโปรโมชั่นด้วยค่ะว่าซื้ออีเลสกี่กล่องแล้วก็จะได้รับอีสเลสเพิ่มอีกกี่กล่องนะคะ เป็นโปรโมชั่นของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะกับผลิตภัณฑ์อีสเลสค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วตื่นเต้นมากนะคะ กับตรงนี้โดยส่วนตัวด้วยตอนนี้กำลังจะแบบเหมือนคุมน้ำหนักยากนิดนึงนะคะ แล้วก็กำลังจะไปฝาก downline ด้วยค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วตลาดต้องบูมแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าตลาดตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่ทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนสุขภาพดีเนาะบ๊ายบายแคลอรี่ยอดธุรกิจเยอะๆค่ะ
แล้วตอนนี้ค่ะ เห็นบอกว่าจะมี plan ในการลดน้ำหนัก มีเคล็ดลับสั้นๆยังไงบอกคุณผู้ชมหน่อย
โหการลดน้ำหนักคือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยเข้าคอร์ส Bye Bye แคลอรี่มาแล้วนะคะ ซึ่งจริงก่อนหน้าน้ำหนักตัวถึง แปดสิบ กิโลกรัมนะ แล้วก็พอเข้าคอร์สแล้วเราก็จะรู้จักวิธีการป้องกันควบคุมนะคะ คือช่วงไหนเราเป็นชาวดัตช์อย่างที่คุณหมอตั้มบอกเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเออควบคุมให้มันอยู่ในในในระยะที่เราโอเคได้นะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะคะ มันสามารถช่วยเราได้จริง ๆนะคะ เพราะว่าพอเราอายุมากแล้วเนี่ยระบบเผาผลาญเราก็จะนะมันก็ไม่ค่อยทำงาน แต่พอเราใช้อาหารเสริมตรงนี้ช่วยด้วยเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราสุขภาพดี แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ง่ายค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะข้างๆมินก็คือเภสัชกรคนเก่งของเราค่ะวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีเลสของเรา ตัวนี้มันดียังไงบ้างคะคุณเปิ้ลคะ
ค่ะตัวนี้นะคะก็ช่วยให้เราเนี่ยอิ่มท้องเร็วไม่หิวในแต่ละมื้ออาหาร เวลากินก็จะได้รับประทานอาหารในแต่ละมื้อให้น้อยลงค่ะ
และมีเทคนิคสั้นๆในการทานอีเลสไหมคะ
ก็แนะนำเป็นทานก่อนอาหารนะคะ ในมื้อนั้นๆเราจะได้ไม่หิวในมื้อในนั้นแล้วก็ทานได้น้อยลง แนะนำเป็นช่วงก่อนอาหารกลางวันแล้วก็ก่อนอาหารเย็นอย่างน้อยครั้งละหนึ่งขวดค่ะ
และในขวดนี้ค่ะมันมีสารอะไรบ้างคะที่เป็นสารสำคัญค่ะคุณเปิ้ล
ค่ะตัวสำคัญก็เป็น เอช ซี เอ เอส เอส นะคะ เป็นตัวส้มแขกเป็น Super Citrimax อะค่ะ ก็จะเป็นส้มแขกที่แบบมีความเข้มข้นมากกว่าส้มแขกทั่วไปในที่อเมริกาเขาก็แนะนำเพราะว่าตัวเนี้ยได้ลดได้สูงสุดกว่าส้มแขกปัจจุบันที่เรามีในผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆนะคะ
เมื่อกี้มินได้ลองชิมดูแล้วค่ะ มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆของพีชด้วย อันนี้เป็นเทคนิคในการทำผลิตภัณฑ์ให้น่าทานหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะมีเราเลือกเป็นรสพีชเพื่อที่จะทานง่าย แล้วก็มีรสชาติอร่อยแล้วแถมแถมไม่อ้วนด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ซูคราโรสไม่ได้ใช้เป็น sugar ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะที่บูธเอ่ออีสเลตแห่งนี้ค่ะ ได้รับการตอบรับจากนักธุรกิจของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ แบบสมาชิกสนใจมาก อยากจะได้ได้ลองชิมแล้วก็ชอบมากค่ะ อยากจะซื้อไปทานกันที่บ้าน
โอเค ขอบคุณคุณเปิ้ลมากค่ะ ขอบคุณค่ะ